พี่น้องครับผมสวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้บ่แม่นคลิปต่อนกเขากับอ้ายสวัสดีครับผม
ครับ
พี่จ้ากบครับ มื้อนี้เฮามาหยังเนี่ย
พยายามสู้
ยามอีจูครับยามปลาไหลที่บ่าวอีสานมาใส่ไว้ตั้งมื้อวานเนาะกับอ้าย ว่าสิเป็นจังไดครับใส่ไว้เก่าหลัง สะกับสะอ้ายเองเนาะ พูดครับตอนหน้า เดี๋ยวสิให้อ้ายยามให้เบิ่งหลังพุ่นอยู่พุ่น
อันหนึ่ง
เฮาใส่นกไว้แล้วครับบัดนี้เฮาก็ มานี่ มายามเบิ่งว่าสิมีบ่ อากลากครับ สองบ่
สองครับ
สองหลังน้ำเนี่ยครับเทขี้เดียนถิ่ม ให้ปลา สองแต้มครับ โอ้แต่หลังแหลกก็โดนแล้วครับพี่น้อง ระวังมันออกด้วยนะ อันละ หลังอีจูมา โยกโยกแมน พอ เฮ้ย
มันแล้วครับผม
โอ้ ถือว่าผ่านได้ครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
โอ้ปลาไหลหลายตัวนี่ แบบนี้ คันถือสู้หลังเนี่ยมี EP 2แน่ๆพี่น้อง ก็เห็นพี่น้องเขาขอมาอยู่ว่าคือบ่ใส่ปลาไหลให้เบิ่งเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
แต่ตอนใส่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งครับมันค่ำแล้ว ใส่ไว้ข้างถนนเลยครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ งบ่พลาดครับ น้ำมันบ่ได้ขอนเนาะอ้ายเนาะ มันก็เลย ยังบ่ทันได้ขอนปานใดแต่ว่าก็ถือว่าผ่านครับคันถือหลังละตัวสองตัวจังซี่ก็ สุดยอดครับหมานอยู่ บัดนี้ไปยามอีก
อีกจัง
จักหลังก่อน อีก
เก็บ
7หลังอยู่สาของอ้ายเองนะครับ
มองนี่กระทะ
มองนี่ก็สาพี่น้องละแม่นบ่อ้าย
พี่น้อง
ครับไปเฮา เดี๋ยวไปลุ้นกันครับแบบฟ้าวๆเพราะว่าใส่นกเขาไว้เนาะ ใส่ไว้แล้วก็มายามครับสวยๆวัง4 โมงครับนี่ ไปมานแล้วครับนี่ ยังบ่พลาดครับสองหลัง3แต้มหมานอยู่ ไป พี่น้อง ลุ้นกัน
แม่เอาหอยไว้
ครับแม่ยามให้แล้วเนาะอีก7หลังครับพ่อยามให้แล้ว บ่เป็นหยังครับใส่ละผลงานที่เขาได้
อยู่นี่
ตัวใหญ่บ่แม่ ได้ล่างใส่เดือนออกบ่ล่ะ
โอ้เพิ่น
พ่อล่างใส่เดือนออกบ่
ยัง
บ่ทันเอาหยังออกจากยางดอกเอาไว้เขาคุณท้องเขา
เอามาเบิ่งนี่4 เดือนกับท่านออกโอ้มีตัวใหญ่เลย
นี่ครับเนาะ อู้บ่ได้มาลุ้นให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่เลยแม่มืดนี่
ครับครับ
บ่ได้มาลุ้นเพราะว่า
พ่อเพิ่นยามให้
มาไกลเนาะ พ่อเพิ่นยามให้
สอง
<laughs> ครับครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่สอง
ครับ
อันนี้สอง
ข้างทาง
แต่ก็ถือว่าหมานอยู่
ข้างทางโอ้ยยานหายนะพ่อ
อันนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
อันนี้สองอันนี้ตัวหนึ่ง
มีแต่ตัวใหญ่เลยเนาะมืด
อี กหลังหนึ่งได้ไหม
นี่หลังหนึ่งสองหลังอยู่นี่บ่มี
บ่ถือเนาะ บ่ถือครับ
บ่เขา
บ่ถือบ่เป็นหยังเพราะว่ามันใส่หลายหลังเกินไปนะครับสะเดียว
ท่าที่เนาะ
บ่แม่นหยังบ่แม่นหยังมีเหลืออีก เหลืออีก เหลืออีก
นี่ครับเนาะ
บ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวครับ
บ่ฟ้าวเท
เท
จะไปไอ้
ไอ้เท
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่ง แล้วเขาก็ล่างใส่เดือนออก
พอเพิ่นยามให้ก่อนเพราะว่าเฮามาไกลเนาะ
ครับแมนแมน
มาแต่อำเภอสตึกอันนี้ขึ้นอำเภอเมืองเลยไกลนิดหน่อยเพิ่นเลยยามถายานหาย
ครับ แมนแมน
ย่านหาย
หนึ่งแต้ม
มันสวยแล้วย่านมันตาย
ตัวนี้เราค่อยไปเทหลังซะ
หนึ่งแต้ม อันนี้สอง บ่ถือสองเนาะใส่เจ็ดหลังบ่ถือสองครับ
สองได้สาม
เพราะว่าท้องที่นำเนาะ
มันทีเกิน
นี่อันนี้แม่สอง
อันนี้สอง
อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้หนึ่ง
อันนี้ตัวใหญ่
บ่ฟาวบ่ฟาวเนาะ
โอ้ปลาไหลหลายเนาะ
ตัวอะไรตัวใหญ่นำเนาะ
ตัวใหญ่อุ้ยวังเขาขุดได้หลายคนได้ใหญ่กว่านี้
สุดยอดสุดยอด ครับ
วังเขาขุดวังนี่แหม นี่ไปใส่
ให้เอาตัวนั้นมาเทเพราะเอาตัวนั้นมาเทว่ะ
ใช่ละ
อยู่หน้าบ่ไปใส่อยู่หน้าบ่
ใส่อยู่ข้างถนนนะครับ
ข้างถนนบ้านน้อง
เออมองเลิกๆนี่แหละ
สองหลัง
ไม่แม่น
เตรียมกันมาใส่โดยเฉพาะ
มองเลิกๆนี่แหละ
ครับ
นี่เลยนะ
ไข่อันมีแต่ตัวใหญ่ๆใส่โลกลัวแล้ว
ครับ โลกลัว
โลกลัวแล้ว2 โล
สองแล้วอยู่หัน
ตัวนี้สองอ่ะ
สอง น้ำหนักมันหลายเนาะปลาเอียนเนาะ
แน่นน้ำหนักดีด้วย
เออ
ตัวนึงพอไปยกไปจับขามันเกือบหลุดเลย
นี่ครับโอ้บ่ได้ยามให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวยังเอาคลิปใหม่ก็ได้
บ่รู้ดอก
เอามืออื่น
อันนี้อยู่ไกลพอเพิ่นเลยรามถาเนาะ
ครับมือหลัง พอเพิ่นยามทาครับ
มันหายมันยังเพิ่นยานหาย
บ่ได้เอามาใส่ไว้ครับผมบ่าวอีสานบ่เคยเห็นจังซั่นเนาะ
เพราะว่าเหยื่อมันยังคาอยู่เนาะ
ของแท้อยู่แล้วครับตอนใส่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งซื่อๆครับ
มาที่ตัวนกมือผมคือเนาะ
แม่นตอนหกมือว่าสิมาไต่ไฟใส่อีก
ไปล้างอีกจุเพราะว่าที่กระเดือมติดนี่เนาะ
ไปล้างมัน แม่นครับ
ล้างอยู่ไส
มีเหยื่อติดตามไม่ซัก
ล้างดินออกความถือว่าผ่านอยู่ครับนี่ ถือว่าหลายอยู่ปลาไหลใส่แค่เก้าหลังบ่ถือสอง
อย่าออกโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย งามงาม
ครับ
มีแต่ตัวงามๆลูก
เอาน้ำใส่จักหน่อยอ่ะยังบ่ออก
เอาใส่ในกะละมังนี่บ่
เอาน้ำใส่จักหน่อยยังบ่ออก กะละมังก็สิออกคือเก่าเด้น่ะ มันตื่นน่ะ
มันกว้างมันได้
แม่น นี่แหละครับนี่แหละ เดี๋ยวไปล้างก่อนครับผม
พวกงานล้างเลยดิ
ครับขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะที่เขามารับชมครับคลิปนี้กับอ้ายเนาะ
ครับผม
เสียดายบ่ได้รุ่นให้เบิ่งนี่ใส่น้องนี่แหละครับนี่อ้อมน้องนี่แหละครับเจ็ดหลัง อ้ายว่าเอียนหลายแม่นอีหลีครับ แต่ว่ามันก็ใส่หลายหลังเกินไปเนาะ
ที่แห้งเนาะ
ที่โพดครับมันก็เลยถือซ้ำนี่ ถือว่าผ่านครับ เอาไว้แต่พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปปลาไหล เดี๋ยวถึงฤดูกาลแล้วครับบ่าวอีสานสิออกอีกอยู่ ก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอบุญขอบคุณครับที่เขามารับชม จนว่าจบคลิปเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อนกกันต่อครับ ว่าจะเป็นจั่งใดมื้อนี้สิหมานบ่ คนละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกับอ้ายก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะอ้ายเนาะสวัสดีครับ
ครับ